ก่อนหน้านี้อ่ะทุกข์มากนะกับเรื่องนี้เขาต้องหยุดทำตลาดเราต้องหยุดขายของสามเดือนคบกันเขาล้มพอดี
แปลว่าตอนคบกันเนี่ยยังไม่ล้ม
ยังไม่ล้มยังปกติธรรมดา
เจอเราป้าบสามเดือน
ปั๊บล้มแกมีปัญหาธุรกิจแล้วแกบอกแกไม่เอาแล้วแล้วเชื่อไหมแกถอนหุ้นเลยเขาทำดีที่สุดในทรัพยากรที่เขามีณวันนั้น
จุดเปลี่ยนในชีวิตที่
ค่ะ
มันทำให้ชีวิตของพี่โน้ตเป็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ เพราะพี่หนุ่มเขาเป็นคนเห็นนะพี่หนุ่มเขาเป็นคนทำธุรกิจไงถ้าสมมุติว่าใช้เงินลงทุนขนาดนี้แต่สามารถสร้างกำไรขนาดนี้โดยที่ไม่มีฟิกคอร์สได้เราต้องเปิดใจ
วันนี้ในแต่ละเดือนรายได้โดยประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ล่าสุดรับไปสิบล้าน คุณต้องเลือกที่จะเชื่อตัวคุณเองแม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณศรัทธาและความเคารพตัวเองต่างหากที่มันจะทำให้เราเป็นเราในวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนต้นแบบ สองพันยี่สิบสอง นะครับพิธีกรคือผมเองครับกันกันตถาวรรายการนี้ครับถูกจัดทำขึ้นโดยบริษัท TheIconGroup นะครับซึ่งจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนจากการพูดคุยกับแขกรับเชิญในทุกๆสัปดาห์ครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีต่างที่มาไม่ว่าจะอายุมาก อายุน้อย จะมาจากร่ำรวยหรือว่ายากจนแต่ละคนเจอวิกฤตการณ์อะไรมาก่อนครับที่จะมาเจอการทำธุรกิจออนไลน์และปัจจุบันอาชีพหลักของทุกคนคือการเป็นพ่อค้าและแม่ค้าออนไลน์เขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรและเขามีวิธีการอะไรทำให้เขามีทุกวันนี้ได้ครับเราจะมาพูดคุยกันในทุกๆสัปดาห์และวันนี้ครับแขกรับเชิญคนแรกของรายการคนต้นแบบ สองพันยี่สิบสอง ครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับพี่โน้ตครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเทปแรกของรายการคนต้นแบบพี่ซึ่งรายการนี้เมื่อกี้ผมเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ได้เห็นถึงที่มาที่ไปและกว่าจะมีวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมขออนุญาตย้อนความไปตั้งแต่วันที่เราเริ่มแล้วกันขออนุญาตจบด้านไหนครับจากมหาวิทยาลัยอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ จบการจัดการการตลาดมาจากมหาวิทยาลัยอุบลค่ะราชธานี
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
จบมาด้านการตลาดเรียนจบมาแล้วทำงานงานแรกคืองานอะไรครับ
งานแรกของโน้ตเนี่ยโน้ตไปทำงานเขาเรียกว่ามันเป็นงานธนาคารนะคะตอนนั้นอยากมากรุงเทพเรารู้สึกว่าโอ้โหเขามาทำงานกรุงเทพมันดูเท่ๆดีเนาะ
เออเข้ากรุงเทพทำงาน
เข้ากรุงเทพเขาก็เลยให้มาแล้วก็ฝากให้ทำงานกับอา
อ่ะก็กับญาติๆที่รู้จักกันก็ฝากฝังเอาไว้ให้
ใช่ ฝากไว้แต่เชื่อไหมตอนนั้นไม่ได้อยากทำไปสมัครงานเอง อยากไปเป็น พี ซี ที่ห้างอ่ะ
เอาละครับสำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะซื้อสองแถมหนึ่งนะคะเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่
สวยไง
<laughs> ใช่
เป็นคนสวย
ตอนนั้นแม่บอกว่าเป็นนางสาวไทยได้ ตอนนั้นเราอยากไปหาด้วยตัวเองเราหาด้วยตัวเองเราได้แบบนั้นไงแต่เรามานั่งคิดดูว่าเออไม่เห็นจะต้องไปหาด้วยตัวเองเลยถ้าเรามี
อืม เออ
back ที่ดีอยู่แล้วเราก็ใช้ตรงนั้นดีกว่าใช่
ก็สบายแล้วนี่ อ่า
เราก็เลยกลับมาตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำธนาคารไป
ทำธนาคารไป
ต่อมาทำอะไรอีกเห็นบอกว่าขายประกันด้วย
คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนบริษัทแห่งหนึ่งเขาเปิดรับแผนกใหม่
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่างานธนาคารมันเป็นงานที่มีรายได้ fix ให้กับเรา
ทำมาเท่าไหร่เงินเดือนก็เท่านี้
เท่านี้ใช่แล้วก็เราเลยรู้สึกว่าเราต้องหางานอะไรก็ได้ที่ถ้าเราทำเยอะเราได้เยอะ
อืม อืมพี่โน้ตเริ่มเห็นแล้วว่าพี่มีศักยภาพมากพอที่พี่รู้ว่าพี่ทำงานมากกว่าคนอื่นแล้วฉันน่าจะเก่งกว่าคนอื่นทำไมฉันถึงได้เท่าคนอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จึงมาขายประกันเพราะรู้สึกว่าคอมมิชชั่นนี่แหละมันจะพิสูจน์ว่าฉันทำเยอะฉันต้องได้เยอะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็เลยมาทำพอมาทำเสร็จความโชคดีตอนนั้นน่ะได้โค้ชที่ดี
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกเห็นความสำคัญของการมีโค้ชชีวิตไม่ได้ง่ายการที่จะเจอโค้ชหนึ่งคนนะคะ
ครับนี่คือที่มาที่รู้สึกว่าการมีโค้ชที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนอกจากนั้น
ใช่
มาเป็นเซลล์อีกมาขายคอร์สเสริมความงามถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆที่ขายเชื่อไหมโน้ตได้รายชื่อของเอาไปว่าคนที่รวยมากๆในประเทศไทยแล้วโน้ตเห็นนามสกุลไม่กล้าโทรโน้ตเอา เอากระดาษ เอ สี่ ปิดนามสกุลทุกคนหมดแล้วโน้ต
นี่คือวิธีของพี่โน้ตในวันนั้น
วิธีของโน้ตตอนแรกกลัวปิดแล้วทำให้รู้สึกว่าคนรวยก็คนหนึ่งคน
ในข้อมูลบอกว่าพี่ได้ไปเที่ยวสเปนจากการทำงานงานหนึ่งนะครับซึ่งดูเหมือนจะเป็นกราฟชีวิตที่ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในกราฟกราฟนั้นดันเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างกับชีวิตพี่โน้ต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบกลับมาแล้วแม่เข้าโรงพยาบาล
ตอนที่พี่อยู่สเปน
ตอนที่อยู่สเปนเลยแม่ป่วยตอนนั้นเนี่ยน้องโทรมาบอกว่า
แม่ป่วย
แม่อยู่โรงพยาบาลเรายังไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อเพราะอะไรฮะหมายถึง
ไม่เชื่อว่าอยู่ๆแกจะไปเข้าโรงพยาบาลได้ยังไง มันมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพอแม่เข้าโรงพยาบาลอ่ะ กลายเป็นว่าเราจะต้องมาโฟกัสเพื่อหาเงิน
คุณแม่ป่วยเป็นอะไรครับ
คุณแม่ป่วยเป็นเหมือนโรคเหมือนน้ำเหลืองไม่ดีอะค่ะคือโน้ตตอบไม่ได้เลยตอนนั้นเพราะว่าโน้ตไม่รู้แม้กระทั่งแม่เป็นอะไรอะตัวแกเป็นเหมือนตัวเหมือนเน่าอะ เป็นอัมพาตนะคะเคยกลับไปเยี่ยมแกเช่าบ้านให้แกอยู่อะต้องเอาผ้าแม่น้องขอเงินซื้อมุ้งให้แม่ แปดร้อยบาทอะโน้ตยังบ่นน้องเลยว่าทำไมต้องเป็นโน้ตอีกแล้วอะแล้วพอไปถึงโน้ตเดินเข้าไปอะน้องบอกว่าโน้ตมา แม่บอกว่า โกหก เป็นไปไม่ได้แม่บอกโน้ตเลยตะโกนเรียกโน้ตมา โน้ตมาแล้ว แล้วแม่ร้องไห้ มาจริงๆอะ มาจริงๆหรออะไรแบบเนี้ย โน้ตไปค่อยๆตัดเล็บไปเช็ดอึเช็ดฉี่เช็ดตัวแกก็ร้องไห้แกไม่คิดว่าเราจะทำให้แกได้ ก็ทำแล้วสามวันค่ะ แกก็ไปเลย
แปลว่าพี่โน้ตได้ดูแลคุณแม่
ใช่
อยู่สามวัน
สามวัน พอแกเสียเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยคือ เหมือนเรารู้สึกผิด ผิดที่
ไม่ได้ดูแล
ไม่ได้ดูแลเขา เขาทุ่มเททั้งชีวิตให้เราได้ เขาเสียสละที่จะดูแลเราดีที่สุด แต่เรากลับ ทำไม่ได้ ใช่
พอมันผ่านมากับอะไรที่มันไม่สามารถแก้ได้แล้วอะ แล้วพอมารู้ตัวทีหลังอะเรารู้สึกอย่างนี้บ้างไหม
คือก่อนหน้านี้อ่ะทุกข์มากนะกับเรื่องนี้ สิ่งที่โน้ตรู้สึกเลยคือ แม่เนี่ยเขาทำดีที่สุดแล้วในวันที่เขาไม่มีใคร เขาทำดีที่สุดในทรัพยากรที่เขามีณวันนั้น เขารักเรามาก เขาทุ่มเทอะไรให้เรา มันเลยมันมันมันเหมือนเราเคลียร์ตัวเองอะค่ะว่า แม่คือผู้หญิงที่สุดยอด แม่คือคนที่คือฮีโร่ของเรา
นี่คือที่มาในอดีตจนมาถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตที่
ค่ะ
มันทำให้ชีวิตของพี่โน้ตเป็นแบบนี้ในถึงทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันพี่โน้ตต้องใช้คำว่าอาชีพของพี่โน้ตคือแม่ค้าขายของออนไลน์
ใช่ค่ะ
คำถามแรกมาเจอกับ
ค่ะ
TheIconGroup ได้ยังไงครับตอนนั้น
ค่ะ ตรงๆ เอาเรื่องจริงเลยคือไปขอมา
อืม สายมู
สายมู
โอเค
ไปนั่งกับหลวงปู่สดวัดปากน้ำ
ฮะ
ขอให้โน้ตได้เจอโค้ชที่พาโน้ตทำธุรกิจนี้ด้วย เชื่อไหมวันต่อมามีเหตุบังเอิญ ที่ต้องมาเจอกับบอสพอกับแม่ปัน
คือเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วขนาดนั้นเลยแปลกเนาะ พยายามพูดให้พี่หนุ่มมาด้วยนะ เพราะว่า
พี่หนุ่มนี่คือใครฮะพี่หนุ่มไหนเล่าสิก่อนไปเรื่องธุรกิจอยากรู้เรื่องความรักเออยังไงยังไง
แฟนค่ะ <laughs> คือจริงๆตอนนั้นมันเหมือนกับพอเราเอาเหมือนกันสายมูอีกแล้วอ่ะ
ฮะขออีก
ขออีกเรื่องงานขอไม่ไหวแล้ว ขอให้เจอผู้ชายสักคนหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวนะผมว่าไม่น่ามีใครพูดกับพี่แบบนี้คือวันนั้นของานไม่ได้กูขอผัวก็ได้
ขอใจ
<laughs> เอาวะ
ตลกไหมเออ
เออ
ก็บอกว่าขอให้ได้เจอผู้ชายสักคนหนึ่งที่แบบดูหน้าตาพอดูได้
เออ
ขอให้เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจเป็น
ครับ
แล้วก็รักเราเป็นคนดีที่รักเรา
อ่า ขอวันนี้อีกกี่วันมา
วันพรุ่งนี้ได้เลย
พูดเป็นเล่นนะ
จริงบังเอิญไหม คือ
ยังไงครับเปิดห้องน้ำแล้วเจอหรือยังไงวะ <laughs> คือฉี่เสร็จออกมาอ้าวเธอนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพื่อนชวนไปกินข้าวแล้วชวนเขามาพอดี
อ่า
คือเพื่อนที่สอนเราปฏิบัติธรรมนี่แหละเราเป็นอยู่ในสถานธรรมเหมือนกัน
ครับ
มาเสร็จวันนั้นไม่รู้ทำไม เมาหรืออะไรไม่รู้นะกินไวน์อยู่ ก็เลยบอก
อย่า ตั้งใจฟังขึ้นมาทันทีเลยครับ
ใช่แล้วก็เลยไปสะกิดบอกว่าพิมพ์ในไลน์กลุ่มฉันน่ะรักเขา
แปลว่าเห็นคนนี้ at first sight คือ
ใช่รู้สึกเหมือนรู้จักกันมันใช่แล้วแหละเขาดูเป็นคนดีเขาดูเป็นคนถ้าได้มาเป็นแฟนนี่รักฉันแน่นอนคือมันเซนส์มันบอกแบบนั้น
ว่า
แล้วเขาโทรมาเราก็เลยบอกว่าพี่โทรมาหาเพราะจะชวนหนูไปเดทใช่ไหมคะตรงไหม
ครับ
เขาบอกว่าเอาอย่างนั้นเลยเหรอไม่คุยกันก่อนไม่ต้องคุยหรอกพี่
เสียเวลา
เสียเวลา <laughs> พี่จะมารับหนูไปกินข้าวกี่โมงคะ เออเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย แล้วเขาก็มาเหรอ
<laughs> เขาก็มาเขามารับสองทุ่มแล้วหลังจากนั้นก็คบกันมายาวเลย
ตั้งแต่วันนั้นคือคบกันมาตอนลงเป็นแฟนกันคบกันเป็นคู่รักกันมาเลย
ใช่ เหมือนรู้จักกันมานานแล้วสามเดือนคบกันเขาล้มพอดี
แปลว่าตอนคบกันเนี่ยยังไม่ล้ม
ยังไม่ล้มยังปกติธรรมดา
เจอเราป้าสามเดือน
ปั๊บล้ม
ต้องคิดแล้วนะ
ถูกต้อง <laughs> เราเริ่มคิด
<laughs> พี่ต้องคิดแล้วนะ
ใช่แล้วเราก็เลยต่อรู้ป่ะธุรกิจไอ้ไอ้ที่ขายของก็ขายไม่ดีแต่ตอนนั้นโน้ตคิดดีเขาต้องหยุดทำตลาดเราต้องหยุดขายของแสดงว่าเรากำลังจะได้ทำธุรกิจอะไรร่วมกัน
ครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้จัก
นั่นคือจุดเริ่มต้นใช่
TheIconGroup
คือมีคนที่เขาอ่ะเป็นอาจารย์ที่สอนโน้ตอ่ะเขาถามโน้ตคำถามหนึ่งนะว่าตั้งแต่ทำงานจนมาปัจจุบันนี้เราทำงานเรียนจบมาทำงานมากี่ปีแล้วเรามีในบัญชีเท่าไหร่ตอนนี้นั่นหมายความว่าเราเราเข้าใจผิดเราต้องระวังอีโก้ลงแล้วมาฟังสมองของผู้ชายคนนี้ดูตอนนั้นเขาบอกแบบนี้
โอ้ถ้างั้นแปลว่าจริงๆแล้วของพี่เนี่ยเหมือนทุกอย่างมันถูกจัดเรียงไว้หมดเลยเนาะ
ใช่
ปลายทางก็คือ มาเป็นแม่ค้าออนไลน์ของบริษัท The Icon Group
ใช่ค่ะเพราะพี่หนุ่มเขาเป็นคนเห็นนะพี่หนุ่มเขาเป็นคนทำธุรกิจไงคือเขาเห็นครูปันเขาเห็นคุณพอแล้วเขาเห็นตอนนั้นเป็นน้องป๊อปน้องป๊อปเนี่ยยังเป็นลูกจ้างตลาดไทยอยู่ตอนนั้นคือเขาแล้วเขาพลิกชีวิตขึ้นมาเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าใช้เงินลงทุนขนาดนี้แต่สามารถสร้างกำไรขนาดนี้โดยที่ไม่มี fixed cost ได้ เราต้องเปิดใจถ้าระบบไม่ดีจริง มันเปลี่ยนคนไม่ได้แสดงว่าใครก็ตามที่เข้าระบบตรงนี้ คุณเปลี่ยนได้เขาก็เลยมามองที่เราว่าอ๋อถ้าเปลี่ยนป๊อปได้ก็เปลี่ยนเมียกูได้
อ่า
<laughs> ก็คือ
แล้วสามารถเปลี่ยนเมียได้ไหม
<laughs> นั่นน่ะสิ <laughs> ใช่
<laughs>
ก็เนี่ยค่ะก็เลยมาทำ
จากวันนั้นครับก็คือเป็นจุดเริ่มแรกของการทำให้มีพ่อหนุ่มแม่โน้ต
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ภูมิใจไหมครับปัจจุบัน
ค่ะ
ที่มีชีวิตแบบนี้แล้ว
มันภูมิใจมันไม่ไม่ได้มีแค่ภูมิใจที่มันเป็นเรื่องของเงินนะคะ
ครับ
มันภูมิใจว่าเราส่งต่อความสำเร็จให้กับใครหลายๆคนได้ทุกการกระทำของเราที่ผ่านมามันคือต้นแบบทุกๆความสำเร็จเรารู้สึกว่าโน้ตดีใจที่เราได้เป็นแรงบันดาลใจมากกว่า
วันนี้ในแต่ละเดือนรายได้โดยประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งประมาณล่าสุดรับไปสิบล้าน เดือนเดียว
ใครมียาแก้ไมเกรนไหมครับ
ใช่ <laughs>
มีบ้านแล้วเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะกันเชื่อไหมว่าวันที่มีบ้านครั้งแรกอะ เหมือนนุชยังไม่ชิน นุชไม่เคยมีบ้านตั้งแต่เด็กๆตอนที่เข้าไปที่บ้านอะนุชถามตัวเองว่า ทำไมแม่ไม่อยู่ตรงนี้ อันนี้ก่อนแบบแม่ไปไหน ทำไมวันที่เราสำเร็จแม่ไม่เห็นแบบนี้ถ้าแม่ได้นอนในห้องนอน นุชซื้อเตียงแสนหนึ่งราคาเตียงแสนหนึ่ง วันที่แม่เสียแม่ไม่ได้นอนเตียงแบบนี้ กว่าโน้ตจะชินว่านี่คือบ้านของโน้ตไม่ใช่โรงแรม
ครับ
โน้ตใช้เวลาอยู่กับมันประมาณหนึ่งเดือนโน้ตถึงรู้ว่านี่คือบ้านของโน้ต
บ้านของฉัน
ทุกครั้งที่จะไปแตะอะไรทำอะไรโน้ตจะมีความอุ้ยตายแล้วนี่บ้านเรา
รู้สึกว่าฝันไปหรือเปล่า
ใช่เหมือนมันฝันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมนั่งฟังพี่แล้วผมยังยิ้มเลยเพราะผมนึกภาพตามอยากจะบอกอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่และอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาไหมครับไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจออนไลน์หรือไม่ก็แล้วแต่ผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันผมเชื่อว่าแต่ละคนมีวันที่ล้มแต่ละคนมีต้นทุนที่แตกต่างกันแล้วก็ไม่ใช่ใครก็จะประสบความสำเร็จได้
ค่ะ ค่ะ โน้ตมีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย ต้องมีอยู่เรื่องนึงคือความเชื่อคุณต้องเลือกที่จะเชื่อตัวคุณเองแม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วคุณแค่แจกจ่ายความเชื่อที่คุณมีว่าตัวคุณมีศักยภาพในตัวเองและเชื่อแม้ในวันที่ มันอาจจะไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต เสียอะไรเสียได้นะคะแต่อย่าเสียศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาและความเคารพตัวเองต่างหากที่มันจะทำให้เราเป็นเราในวันนี้ อย่าสูญเสียศรัทธาในตัวเองค่ะ ใช่
ขอบคุณมากครับพี่โน้ตวันนี้ที่ได้พูดคุยกัน
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้พี่โน้ตมาเปิดรายการนะครับคนต้นแบบกับเราชาว
ค่ะ
TheIconGroup ครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนเขาเริ่มต้นจากวันที่ลำบากกว่าเราเป็นร้อยเป็นพันเท่า
ใช่
นี่คือหลักฐานความสำเร็จแรกครับของรายการ จาก The Icon นะครับคนต้นแบบหลังจากนี้ใครจะได้มานั่งเก้าอี้สีแดงและพูดคุยกับกันแบบนี้ติดตามกันให้ดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณพี่โน้ตแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ครับในทั้งๆในทุกๆช่องทางเลยละกันทั้ง YouTube และ Facebook นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ